อันนี้เป็น lab Backup and Restore vCenter ด้วย Tool ของ vCenter นะครับ ตอนนี้ก็คือ Environment Testing ก็คือทำขึ้นมาก็มี vCenter ตอนนี้เรามีอยู่เครื่องเดียวก็คือเครื่องนี้เลยนะครับผมที่ผมที่ผมให้น้องเขาลง ESXi ไว้นะครับผมแล้วก็จำลองขึ้นมาเป็น vSAN Node สาม Node เป็น เอฟ ที พี Server แล้วก็เป็น vCenter นะครับอยู่บนนี้ แล้วพอติดตั้ง vCenter เสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ environment หน้าตาประมาณนี้นะครับผม เราใช้ VMware กันอยู่แล้วครับผม อันนี้มันหน้า front end นะครับผม ก็เวลาเราจะ backup vCenter ปกติเราจะต้องเข้าหน้า back end ของ vCenter ก็คือ ไอ พี เดียวกันกับ vCenter ครับ แต่ใส่พอร์ต ห้าสี่แปดศูนย์ ไว้ข้างบนนะครับผม เดี๋ยวผมขอ logout ให้ดู อ่า มันจะขึ้นว่า vSphere นะครับ หน้า front end ส่วนหน้า back end จะขึ้น vCenter Management นะครับ หน้านี้ปกติก็จะเข้าด้วย user root อ่า ซึ่งเป็น user ตัว Linux Custom ที่ VMware เขาทำขึ้นมา ซึ่งเราจะต้องตั้ง password อยู่แล้วตอนที่ deploy vCenter นะครับ ก็ล็อกอินเข้าไป ก็จะเจอหน้าประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับ มันก็จะมีเมนู Backup อยู่แล้ว เราก็กดเลือก Backup ปุ้ง อ่า มันก็จะให้เรากด Backup Now เลยได้แบบ On Demand หรือเราจะไปตั้ง Schedule นะครับผม ซึ่งโปรโตคอลในการ Backup มันก็จะ support ตามนี้ครับนะครับผมก็จะมี เอฟ ที พี Secure เอช ที ที พี Secure Secure เอฟ ที พี ตามนี้เลยนะครับผม เอส เอ็ม บี ก็คือ file share ของ Windows ปกตินะครับผม คราวนี้เราก็จะ Backup ไปที่เครื่อง เอฟ ที พี Server ที่ผมให้น้องเขาทำไว้นะครับผมก็ด้วยโปรโตคอล เอฟ ที พี ก็กด Backup Now ได้เลยปึ้งแล้วก็พิมพ์อ่าใส่ไปแค่นี้นะครับก็คือหน้า Home แต่ถ้าเกิดมีผ่านอะไรก็ตามตั้งค่าของ เอฟ ที พี ที่เราตั้งค่านะครับผม ก็ใส่ back ไอ username password ของ เอฟ ที พี หรือและระหว่างที่มัน backup เนี่ยเราอยากจะให้มัน encrypt ตัว backup ตัวนี้ด้วยเราก็ใส่ password ลงไปได้นะครับ แต่ปกติก็จะไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเผื่อลืมอะไรอย่างนี้ แล้วมันก็จะ get data ทั้งหมดออกมาให้ ตัวสำคัญสุดก็คือตัว inventory and configuration นะครับผม ส่วนไอ้พวก stat event อะไรเนี้ยเอาเราจะเอาไปก็ได้ไม่เอาไปก็ได้อ่าครับผม แต่ตอนนี้มันเป็นตัวเพิ่งสร้างขึ้นมา ก็เลยไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรเท่าไหร่ มันก็เลยเล็กครับ เสร็จแล้วก็กด start ได้เลย
พิมพ์ description พิมพ์ description
พิมพ์ก็ได้ครับ ไม่พิมพ์ก็ได้เป็น option เฉยๆ
แล้วก็ demo backup for B Y Demo Backup vCenter for วี วาย ดี
เสร็จแล้วเนี่ย
อืม
แล้วไงต่อ
เส้น
นี่ครับก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็สุดท้ายก็กด start
ไม่แต่ว่าแบบต้องใช้ ยู พีเนี่ย
ถ้ามันต่อกับเอฟ
ที่ของมันมี
ที พี ได้มันก็จะกลับมาหน้านี้ แล้วก็ดู status bar ตรงนี้ได้เลย ก็รอ backup ไป
ต้องสตาร์ทที่
อ่าครับ โอเค backup เสร็จแล้วครับ แต่การ backup นี้มันไม่ได้ backup ตัว Virtual Machine ของ vCenter นะครับ มัน backup แค่ Configuration กับ Database ที่อยู่ภายใน vCenter Service อีกทีหนึ่งนะครับผม ฉะนั้นถ้าเกิดว่า vCenter เราเกิดล่มขึ้นมา ซึ่งผมก็จะทำการ power off มันซะ
นี่โหลดได้เลย
ตูม อ่าหมุนตีต่างว่าล่มไปแล้ว
โออินโฟ
อันนี้ โอ เอส Info เหรอ
เออลองดูก่อนก็ได้เพราะมันเขียนอินโฟเนี่ยนั่นนะ
โอเค ครับ ตอนนี้ไม่มีเครื่องหมายสามเหลี่ยมข้างบนแล้ว
มันเอา
ก็คือเครื่องมัน
ไอโซพินไอ้นี่ไปมาไม่ได้
ล่มไปแล้ว นะครับผมเพื่อความชัวร์ก็
ต้องหา
delete เลยก็ได้
ที่แบบ
delete ตูม อ่า คราวนี้เราไม่มี vCenter แล้ว ไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมเข้าไม่ได้ อืม เข้าไม่ได้นะครับผม แล้วถ้าเรา ping
โอ เอส Info นี่ไงเฮียจริงๆด้วย
ใช่ไหม
อืม
เออ
ก็คือไม่มี ไอ พี นี้อยู่ในระบบและเรียบร้อย ping ไม่เจอนะครับผม ก็วิธีการ Backup ก็คือ เอ้ย วิธีการ Restore ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เราก็จะ mount ไอ เอส โอ ไฟล์ขึ้นมานะครับผม ไอ เอส โอ ไฟล์ซึ่งต้องตรงรุ่น
ต้องคิดใช่ไหม
นะครับผมซึ่งเวอร์ชันที่ใช้อยู่ก็จะเป็นเวอร์ชันตัวนี้อัปเดต
ลองใหม่
สอง เอ อ่าฮะ ก็เมาส์ขึ้นมา ปึ้
นี่ต้องไปตาม
ง เป็น ไดรฟ์
ไลเซนส์มัน
H นะครับผม แล้วเราก็จะเข้าไปที่ ไดรฟ์ H ดับเบิลคลิกเข้าไป เลือก ยู ไอ install นะครับผม ถ้าเป็นใช้อยู่บนเครื่อง Windows ก็เลือก Win สามสิบสอง ถ้าใช้บนเครื่อง Mac ก็เครื่อง Mac ใช้บน Linux ก็เครื่องก็โฟลเดอร์นี้นะครับ แบ่งตามประเภท โอ เอส ที่รัน ไอ เอส โอ ไฟล์ตัวนี้ อ่า เนื่องจากเครื่องผมเป็น Windows ก็เข้าตัวนี้ หน้าตาก็จะเข้าเหมือนตอน install นั่นแหละครับผมก็เลือก install dot exe รอสักพัก อ่า ตัวหน้าต่าง install ก็ขึ้นมาแล้ว ซึ่ง หน้าตาเป็นประมาณนี้ ปกติถ้าเราทำการ install new server เราก็เลือก install
แล้วก็ตอนนี้ไปก่อนแล้วก็
ถ้าเราอัปเกรดจากเวอร์ชันเก่าก็เลือกอัปเกรด
ลง Windows ทับ
ถ้าเรา migrate มาจากเวอร์ชัน Windows ก็เลือก migrate แต่ในหัวข้อนี้มันจะมีหัวข้อ restore อยู่ อ่า เราก็เลือกหัวข้อ restore เข้าไป
คุณมี serial ไหมอยู่
ตรง
serial ไหม
อ่าครับ มันก็จะ stage มันจะทำสอง stage ก็คือ stage แรกก็คือสร้าง virtual machine vCenter ขึ้นมาใหม่ เหมือนตอน install vCenter ใหม่นะครับผม แต่ว่าใน stage ที่สองเนี่ยแทนที่มันจะ activate service ขึ้นมา มันก็จะไปดึงไฟล์ config มาจาก
ลง
เอฟ ที พี server ที่เรา backup ไว้ตะกี้นี่
มันไม่ได้ลงมันไม่ได้ลง
นะครับ
อ๋อ
อ่าก็ไปตามขั้นตอนได้เลย next
serial แปด ซี จี
นะ
ตองสาม
ก็อันนี้ก็คือให้ใส่ backup
แปด ซี จี ตองสาม
path ที่เรา backup ไว้นะครับผม
แปด ซี จี ตองสามสอง เค วาย ดี
ตามด้วย username password อ่านะครับพอเรากด next เข้ามามันก็จะเข้ามาเจอ path ที่เรา backup ไว้ ซึ่งปกติมันจะสร้างโฟลเดอร์ vCenter ไว้อยู่แล้ว เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ดับเบิลคลิกเข้าไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเจอตัวล่าสุดที่เราต้องการนะครับ ตัวล่าสุดที่เราต้องการก็คือตัวนี้ เนี่ยครับ ดูจาก
ผมว่า
คอลัมน์ underscore ตรงนี้ครับ สองพันยี่สิบสี่ เดือนสอง วันที่ สิบสามนะครับ ก็คือวันวันวันนี้หรือเปล่า ใช่ วันนี้ครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป โอเค ดับเบิลคลิกในระดับโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็กด select อ่า ก็จะเสร็จแล้ว นี่คือขั้นตอนที่บอกให้ตัว restore รู้ว่าไอ้ไฟล์ config อยู่ที่ไหนนะครับเราก็กด next ต่อได้เลย มันก็จะทำการรีวิวขึ้นมาว่าไอ้ที่เรา backup ไว้เนี่ยเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ถูกต้องนะ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ next ต่อไป คราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนการสร้าง virtual machine vCenter ตัวใหม่นะครับผมว่าเราจะให้มันสร้างลงไปที่ ESXi host ไหนนะครับผมซึ่งของผมก็จะสร้างไว้ข้างนอกอีกทีหนึ่งซึ่งมันก็จะเป็นเบอร์นี้ อ่าครับ พอดีผมโยนไปที่ ESXi host นะครับ ก็เลยใช้ user root กับ password ของเครื่อง ESXi เครื่องนั้น แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้โยนไปที่ ESXi เราโยนไปที่ vCenter ตัวอื่นที่เรามี เราก็ใส่ ไอ พี vCenter แล้วตามด้วย username password ที่มีสิทธิ์ในการสร้าง virtual machine ของ vCenter ตัวนั้นนะครับ โดยปกติก็จะเป็น administrator at vsphere local อ่าฮะแต่ถ้าเกิดใครมี user อื่นก็ใช้ user นั้นได้นะครับ กด next ไป มันก็จะ validate certificate ก็ไม่มีอะไรตามขั้นตอนปกติครับ คราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนตั้งชื่อ virtual machine ที่เราจะเห็นในหน้า management โอเคครับ แล้วก็ตั้ง username root ก็ถ้าให้ดีก็คือควรจะ user เดิมนะครับ
มันยืมมันก็เป็น
เป็น Thin Pro ครับ
ที่เราเป็น Thin Pro
ก็หลังจากตั้งแล้วก็ next ต่อไป
ถ้าอย่างนั้นถ้า Thin Pro มันมันมันไม่ได้เป็น Windows มันไม่ได้เป็นเวอร์ชัน Windows
ใช่ครับ
มันต้องใช้
โอเค อันนี้ deploy ก็คือขนาดของ virtual machine ที่เราจะสร้างนะครับผมก็ควรจะสร้างให้ขนาดเท่าเดิมนะครับ เพราะว่าตอนตอนตอนที่เรา add backup information ในข้อที่ สี่ ครับ มันบอกอยู่แล้วว่าขนาดประมาณ สี่ ซี พี ยู เราก็มาดูว่า สี่ ซี พี ยู อยู่ตรงไหน ก็คืออยู่ที่ small เราก็เลือกเป็น small นะครับผม storage ก็ตาม default ได้เลยนะครับ
ตั้ง Windows สิบ
แล้วก็
อ๋อเครื่องนี้ มันยังไม่ Thin Pro อยู่แล้วถูกไหม
Data Store ปกตินะครับที่มันมีให้นะครับ
ใช่มันเป็นมันไม่ได้
ก็อย่าลืม enable thin mode เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสร้าง
ถ้าจะ ลง ก็เลยลง Windows สิบไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันไม่มีเส้นบนไป
สร้างขึ้นมาขนาดหกร้อย
ถ้าเป็น
กิกทันที
ถ้ามันบิว
อ่า
เวอร์ชันที่มันบิวมา
ซึ่ง
ใช่ครับ
Data ไอ้ vCenter ไม่จำเป็นต้องใช้ติ๊กอ่ะ
เครื่องมันเป็น Thin Pro ครับ
ใช้ thin ธรรมดาก็ได้
มันคนละเครื่องคนละเวอร์ชัน
เอ ก็ next ไปโอเค อันนี้มันก็จะเป็นข้อมูลที่
ก็ต้องไปดาวน์โหลดจากเว็บนั่นมาลง
รับมาจาก
เปลี่ยนเป็น
ไอตัว Backup อยู่แล้วนะครับผมอ่าอาจจะมีแปลกๆนิดนึงตรง ดี เอ็น เอส ที่ไม่มี เพราะว่าตอนผมสร้างตัว demo ตัวนี้ขึ้นมาผม
ไปดาวน์โหลด ใช้
bypass ดี เอ็น เอส ออกไป แต่ถ้าตอนนี้เรามีแล้วเราใส่ลงไปเลยก็ได้ฮะอย่างผมก็ใส่ของ Google เข้าไปก็ขั้นก็เหลือแค่กด finish แล้วครับ ก็รออย่างเดียว ก็กด finish ไปนะขั้นตอนนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ อ่าครับ ก็stage แรก เอ่อ Set up Virtual Machine vCenter ลงซอฟต์แวร์ต่างๆของ vCenter เสร็จแล้วนะครับ
อ่าตอนนี้ก็ทดสอบการ
เราก็จะไป
operate
ไปขั้นตอนที่สองก็คือกด continue ต่อได้เลย มันก็จะไปขั้นตอน restore database จาก เอฟ ที พี นะครับ
ติดตั้ง vCenter ก่อน ซึ่งนานชิบหาย
อ่า แล้วก็ตามเนี่ยครับ ก็มันก็จะดึงมาจากข้อมูลที่เราใส่ใส่ไว้แล้วอะครับ ก็ next อย่างเดียว อ่า เสร็จแล้วก็จะมาขั้นตอนนี้ก็คือ ถ้าเกิด vCenter ตัวเก่าเรายังมีอยู่นะครับ ยังล่มอยู่เขาก็เตือนว่าให้ให้ปิดไปก่อนนะ ก่อนจะ restore ไม่งั้นเดี๋ยว ไอ พี มันชนกัน แต่เมื่อกี้ผมลบทิ้งไปแล้ว เรียบร้อยไม่น่าชนแล้วแหละ โอเค ก็กด finish ได้เลยนะเดี๋ยวมันก็ทำตามของมันเอง ถ้าไม่มี error อะไรก็น่าจะผ่าน อ่า ก็คือพอขั้นตอนนี้ก็คือหลังจากกดโอเคแล้วหยุดไม่ได้นะครับ นอกจาก error อย่างเดียว มีแค่ error กับเสร็จนะครับ ถ้าเกิดมัน error ก็ทำกระบวนการขั้นตอนเหมือนเดิมใหม่ เริ่มต้นใหม่ประมาณนั้น
เมื่อกี้ขึ้น info มา
มันไม่ได้ไปลบไฟล์ backup ออกจาก
คือเราใช้ไอ้ตัว
เอฟ ที พี server
ซี Converter ได้ไหมตัว
โอเค
ต้อง convert
ไม่เอาอะไม่เสี่ยงลงเหมืองง่ายเลย
ขั้นตอนนี้ก็น่าจะนานพอๆกับขั้นตอนแรกอะครับ
ไม่หรอก
มันคือ restore แล้วก็ restart service
ไม่เสี่ยง
ใช่
ครับ
info converter ที่โหลดมาไม่ใช่ไปโหลดแล้วก็โหลด image
โอเคครับผมตอนนี้มัน
โอเค
restore เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผม
เข้าใจ
ก็กดโค้ดได้เลยนะครับ
เฮ้ยไม่จริงอะกินไม่หน่อยไม่
ก็ เสร็จกระบวนการ restore
คุยได้แล้วไงมาดูบอกอ่ะ
นะครับผมก็ลอง ping ไอ พี vCenter ดูอ้าวอ่า ping เจอนะครับ จากตอนแรกที่
ไม่มี
ping ไม่เจอนะครับผมก็
มีแล้ว เออมีอีกมีอีกใช่ใช่มีอีกสี่ตัวใช่
power on ปกติลองเข้าดู
ห้าเจ็ดหนึ่งเก้าใช่ใช่ตัวนี้ไม่ได้ใช้นี่นี่ไม่ได้ใช้อะไรนี่อ่าใช้ละ
ลองเข้าตัว back end ดูก่อน อ่า
ก็เหมือนไม่ใช้นะกูว่ากูเอาออกมันยังอยู่ว่ะเออก็พี่เคยบอกพี่ว่าไม่ใช้
โอเคนะครับ status running ปกตินะครับผมกลับมาหมดแล้ว
เออ ไม่วิวไม่วิววิวอินมันไม่ไม่มีสามเองมัน
ครับเดี๋ยวเราจะลองเข้าตัว front end ดู
ใช้ Factory Integrate ทุกอันน่ะ
ที่หมูใส่สีการ์ดเลย
กดผิดเปล่า
หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดยี่สิบเอ็ด
นี่สีการ์ด
เห็น เห็นทุกอัน ทุกทุกอันมันจะมีศูนย์ดีหนึ่งทุกอันน่ะ ทุกพาร์ท อืมความหมายคือไม่
โอเคครับ
คือมันใส่มาจากโรงงานของเรา
ก็ กลับมาใช้งานได้ดังเดิมนะครับ ตัว vCenter เรียบร้อยทุก
ครับ
component อยู่ครบสั่งงานได้ นะครับผม
อาร์ ทีสี่สิบห้า
ครับ
อ่า เสร็จแล้วครับ
แอดรู้อย่าง
ตัว Restore กับ Backup vCenter ด้วย Tool ของ vCenter ครับ